สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก พิธาตอกหน้าประยุทธ์ ไร้วุฒิภาวะ ขาดสติ หัดโทษตัวเองบ้าง โทษแต่ประชาชน พิธาสอนประยุทธ์ เป็นนายกต้องไม่เย็นชาต่อความเดือดร้อน ตอกแรง ไร้วุฒิภาวะ ขาดสติ บริหารโควิดล้มเหลว เอาแต่โทษประชาชน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้ความเห็นภายหลังการแสดงความเห็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ระลอกสอง ระบุว่าประยุทธ์หยุดโทษคนอื่นเสียที ประชาชนรู้ทันรัฐบริหารโควิดล้มเหลว ทุกคนพร้อมเดินหน้านานแล้ว ถามใครกันแน่ที่ไม่พร้อม ตั้งแต่วันแรกที่เกิดโควิด จนถึงวันนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดว่ารัฐบาลเย็นชาต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและเศรษฐกิจของชาติมากเพียงใด ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ออกมาชี้หน้าโทษประชาชน โดยพูดว่าโควิดที่ไม่จบเพราะยังขาดจิตสำนึก หลายคนก็โทษรัฐบาล โทษเจ้าหน้าที่อยู่นั่นแหละ ประเทศเลยเดินไปไม่ได้ เดินไปได้ช้าคำพูดเหล่านี้ของนายกรัฐมนตรีแสดงถึงความไร้วุฒิภาวะ ขาดสติไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริง คุณประยุทธ์ควรทบทวนตัวเอง และหัดโทษตัวเองให้เป็นบ้าง ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ทั้งที่ในความจริงแล้ว ทุกคนพร้อมจะเดินไปข้างหน้าตั้งนานแล้ว คุณประยุทธ์ต่างหากที่ไม่พร้อมเองประชาชนรู้ว่ารัฐบาลบริหารสถานการณ์โควิดและวัคซีนได้ผิดพลาดและล้มเหลวจากการที่ผมได้ไปทำงานลงพื้นที่ในระหว่างปิดสมัยประชุมสภามาตลอดนั้น ประชาชนพ่อค้าแม่ขายพูดกับผมน้ำตานองหน้าว่าไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิต เมื่อคุณประยุทธ์รู้ว่ากำลังอดตายท่านรู้สึกอะไรบ้างไหม ผู้ประกอบการร้านค้าอยู่ด้วยความกังวลทุกวัน ตื่นมาแล้วคิดว่าพรุ่งนี้จะโดนสั่งปิด สั่งห้ามอะไรอีกหลายอย่างใช่ไหม เช่น ธุรกิจร้านอาหาร ไม่ใช่สวิตช์ไฟที่จะเปิดเปิดปิดปิดได้ง่ายๆ แต่พวกเขามีการเตรียมตัว มีต้นทุนหลายอย่างที่ต้องเสียไป รวมถึงการจ้างพนักงานในร้านด้วย พนักงานเหล่านี้จะต้องทำอย่างไรกับชีวิตต่อ รวมถึงในภาคการท่องเที่ยวที่ซบเซามาเกินหนึ่งปี จะต้องรอไปอีกนานแค่ไหนพวกเขาบอกว่ายังมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย จนถึงตอนนี้รัฐบาลควรต้องรู้ว่าโควิดจะอยู่กับพวกเราไปอีกสักพัก โดยเฉพาะถ้าอัตราการฉีดวัคซีนช้าขนาดนี้ ดังนั้นการมีตัวเลขผู้ติดเชื้อบ้างในแต่ละวันนั้นไม่ใช่จุดวิกฤตไม่ใช่ต้องรีบสั่งปิดกิจการปิดพื้นที่อย่ามัวแต่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบนี้ซ้ำวนลูปเดิมไปเรื่อยๆเพราะคนเราต้องมีชีวิตต้องทำงานต้องให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไปได้ทุกคนรู้และตระหนักดีว่าวัคซีนเป็นคำตอบว่าจะได้กลับมาลืมตาอ้าปากเมื่อไหร่ดังนั้นเราต้องบริหารวัคซีนให้ทันการผมและพรรคก้าวไกลเข้าใจว่าการฉีดวัคซีนในระยะเริ่มต้นอาจมีความล่าช้าอยู่บ้างแต่ถึงวันนี้พลเอกประยุทธ์และกระทรวงสาธารณสุขต้องยอมรับว่าถ้าประเมินอัตราการฉีดวัคซีนณปัจจุบันการฉีดวัคซีนยังล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะถ้าเทียบกับสต็อกวัคซีนที่มีอยู่ในประเทศตอนนี้รวมถึงเมื่อเทียบกับสิ่งที่ทางรัฐบาลออกมาพูดชวนเชื่อเมื่อก่อนหน้านี้ด้วยเหล่านี้เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์และกระทรวงสาธารณสุขต้องรีบนำไปปรับปรุงอย่างเร่งด่วน เหนือสิ่งอื่นใดผมและพรรคก้าวไกลเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการและบุคลากรการแพทย์ที่มีความสามารถอยู่จำนวนมากพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกท่านเสมอแต่โชคร้ายที่คนที่นั่งเก้าอี้บริหารนั้นไม่มีวิสัยทัศน์มากพอจึงทำให้เกิดการทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรส่งผลกระทบในวงกว้าง ตอนนี้ทุกสายตาทุกหัวใจในประเทศกำลังร่วมกันจับตาดูว่าภายในครึ่งแรกของปีนี้คนไทยจะสามารถฉีดวัคซีนถึงจำนวนที่ท่านประยุทธ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้สัญญาเอาไว้ไหมเพราะจนถึงตอนนี้ทุกชีวิตตระหนักดีว่าวัคซีนไม่ใช่แค่การป้องกันโรคแต่วัคซีนนั้นคือกุญแจที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาปากท้องฟื้นฟูเศรษฐกิจหากฉีดวัคซีนล่าช้าหนึ่งเดือนประชาชนเสียหายบอบช้ำเป็นมูลค่าสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามการฉีดวัคซีนจะล่าช้าไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ